เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ เราจะเอาเรื่องอะไรบ้าง ลงมาใส่ในหนังของเรา ข้อมูลมันเยอะมากเลยนะครับ คงจะต้องค่อยๆช่วยกันคัดเลือก ทีมงานคงจะต้องใช้เวลาในการหาข้อมูล คัดสรรเรื่องพวกนี้พอสมควรเลย เรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าควรจะต้องแสดงออกมาในหนังของเราให้ได้คือ ความสัมพันธ์ของพวกเรากับสามสถาบันหลักของเราคนไทย ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ คำว่าชาติเป็นเรื่องใหม่อันนี้จริง แต่คำว่าชาตินี้ ถ้าเราหมายถึง ความรักในกลุ่มชนเดียวกัน พวกเรามีความสมัครสมานสามัคคีเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกัน มองหน้ากันก็รู้ว่าเราพวกเดียวกัน ทำนองนี้นะฮะ และความรู้สึกที่ว่ารักบ้านเกิดเมืองนอน ถ้าเป็นแบบนี้ คำว่าชาติคำนี้มีมาตั้งแต่โบรำโบราณแล้วเช่นเดียวกัน และผมอยากเสนอว่าคำว่าชาติของพวกเราคนไทยเนี่ยผูกโยงกับพระพุทธศาสนาเลยครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ยุคพุทธกาลมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งตอบรับพระพุทธดำรัสของพระพุทธเจ้านั้น การตอบรับนั้นที่จะอาสาสืบพระศาสนาของพระองค์บนแผ่นดินนี้ ดินแดนแถบนี้ เป็นจุดกำเนิดทำให้เกิดชนชาตินั้นกลุ่มชนชาตินั้นขึ้น ซึ่งค่อยๆพัฒนา จนกระทั่งเป็นคนไทยในปัจจุบัน อย่าหลงประเด็นว่าเรากำลังไปหาเลือดไทยบริสุทธิ์นี่คนละเรื่องแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยมีลักษณะพิเศษมากๆในแง่มุมนี้ด้วย ผมไม่ใช่นักประวัติศาสตร์โดยตรงนะครับ ผมรู้ว่าพวกเรามีนักประวัติศาสตร์ไทยที่เก่งๆเยอะมากเลย และเป็นนักประวัติศาสตร์ซึ่งไม่ใช่มีแค่ความรู้ในทางประวัติศาสตร์ แต่มีความรักบ้านเกิดเมืองนอน มีความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย รู้ได้อย่างไร ลองไปฟังอาจารย์เหล่านั้น ท่านผู้รู้เหล่านั้น เล่าเรื่องเมืองไทยให้เราฟังสิครับ เราจะรู้สึกสนุก ตื่นเต้น ภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย ความรู้สึกเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าท่านผู้พูดเหล่านั้น มีความเชื่อมั่นแบบนี้อยู่ ความเป็นชาติมันค่อยๆพัฒนาขึ้นมา สถาบันศาสนา พระพุทธศาสนา คนแถวนี้นับถือพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ยุคพุทธกาล สมัยพุทธกาลที่ชัดๆ พระพุทธเจ้าท่านส่งพระปุณณเถระ ผมจะเรียกว่าหลวงปู่บุญเนี่ยนะครับ ท่านมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาแถวแถวเพชรบุรี ต้องลองไปหาตำนานดูนะฮะ หลังจากนั้นท่านก็กลับไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟัง ที่ท่านเล่าก็เล่าอย่างชัดเจนเลยว่าไปเจอคนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีลักษณะนิสัย เป็นคนสบายๆร่าเริงแจ่มใส ภาษาที่พูดเป็นภาษาแปลกๆ เป็นคำโดดๆ มีเสียงโทน เสียงขึ้นเสียงลง แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็คุยเป็นภาษาไทย คนไทยเราเนี่ย หรือภาษาไทยของคนกลุ่มเนี้ย ในสายตาผมนะครับ เท่าที่ผมพอมีความรู้บ้างเนี่ย เราสามารถสืบค้นกลับไปได้ไกลมากๆ ผมคิดว่าอาจจะถึง ห้าพัน หกพัน ปีเลยทีเดียวนะฮะ คือกลุ่มภาษาไทยเนี่ยเก่าแก่ยิ่งกว่ายุคพระพุทธศาสนาอีก แต่เราผมเสนอให้เราตีความชาติไทยเนี่ยให้เริ่มผูกพันกับความสัมพันธ์ในพระพุทธศาสนา มันก็จะเริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีที่แล้วยุคพุทธกาล สถาบันพระมหากษัตริย์ กลุ่มคนกลุ่มนี้และดินแดนแถบนี้ ก็เหมือนดินแดนในเอเชียเนี่ยนะครับ ทั่วๆไปเลยฮะ เป็นเมืองบ้าง มีเจ้าเมืองบ้าง มีหัวหน้าบ้านบ้าง ทำนองนี้แหละครับ ดินแดนแถบนี้ของพวกเราเนี่ย เป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ภัยธรรมชาติมีน้อยมากๆ น้อยจริงๆนะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาอยู่ที่นี่ มันเหมือนพบดินแดนในสวงสวรรค์เลยนะ ภัยธรรมชาติก็ไม่ค่อยมี ทำมาหากินง่าย เพาะปลูกได้ง่าย น้ำท่าสะดวกสบาย มัน มันพร้อม พร้อมไปหมดเลยนะฮะ จึงเป็นธรรมชาติล่ะครับ ที่จะมีคนมาตั้งรกรากอยู่บนดินแดนแถบนี้ ตั้งแต่ไหนแต่ไร เราจะไม่แปลกใจเลยครับ ถ้าจะมีการขุดค้นพบทางมานุษยวิทยาโบราณคดีทั้งหลายว่าเจอซากอารยธรรมเก่าๆ เจอซากหมู่บ้านเก่าๆ หกพัน เจ็ดพัน ปีจนกระทั่งเป็นหมื่นปีเลยก็ได้อยู่ดินแดนแถบนี้ ถ้ามีการศึกษาแบบนี้จริงๆ ประเด็นคือ ดินแดนแถบนี้มีกลุ่มชนมาอยู่ตั้งนานแล้ว แล้วไทยเป็นกลุ่มหนึ่งที่อยู่บนดินแดนแถบนี้มาตั้งแต่ต้น เมื่อมีการอยู่กันแบบนี้ ก็ย่อมมีหัวหน้ากลุ่ม เป็นเรื่องปกติตามธรรมชาติ แต่หลังจากมีการรับเอาพระพุทธศาสนาเข้ามาเป็นศาสนาของกลุ่มชนแถบนี้ มีปรากฏการณ์ของกลุ่มคนกลุ่มนี้ เป็นคติความเชื่อในเรื่องของโพธิสัตว์ คือผู้ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต พวกเราเชื่อกันว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ เป็นโพธิสัตว์ คือเป็นผู้มีความปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต การเป็นกษัตริย์เป็นการบำเพ็ญบารมีอย่างหนึ่ง การเป็นกษัตริย์เป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆ ขณะเดียวกัน การตัดสินใจการกระทำต่างๆของกษัตริย์เนี่ยจะเกิดผลให้ผลกระทบเป็นวงกว้างกับประชาชน เรียกว่าเป็นโอกาสสร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่มากๆ เมื่อเวลาที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศ ว่าพระศาสนาจะตั้งอยู่บนดินแดนนี้ มีคนเป็นล้านๆเลยครับที่อาสาจะสืบพระศาสนา เหล่าโพธิสัตว์ทั้งหลายซึ่งมีจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ไม่ใช่มีแค่คนสองคนนะครับ มีเป็นล้านๆเช่นเดียวกัน ก็เห็นโอกาสทองอันเนี้ย แล้วก็อาสา แล้วพวกเราคนที่อาสาเหล่านี้รับรู้ร่วมกันว่าเป็นพุทธประเพณี ที่พระศาสนานี้ต้องมีผู้อุปถัมภ์และผู้อุปถัมภ์นั้นจะต้องเป็นพระมหากษัตริย์ คล้ายๆกับท่านจะมีวาสนาบารมีเพียงพอที่จะแบกรับน้ำหนักความรับผิดชอบในการดูแลพระศาสนาของพระพุทธเจ้าบนแผ่นดินโลกของเรานี้ได้ นั่นคือข้อตกลงระดับแบบรับรู้ร่วมกันทั้งสามโลกเลยนะครับว่าจะมีพระมหากษัตริย์เป็นผู้อุปถัมภ์คุ้มครองดูแลทำนุบำรุงพระศาสนา เอกอัครศาสนูปถัมภก ตำแหน่งนี้มีมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าท่านประกาศพระดำรัสนั้นแล้ว คนที่จะช่วยดูแลในเรื่องนี้เท่าที่ผมเข้าใจก็คือท่านปู่พระอินทร์ ซึ่งท่านเรียกง่ายๆว่าท่านคือกษัตริย์ในฝ่ายสวรรค์ ท่านก็จะช่วยดูแลให้มีกษัตริย์ในฝ่ายโลกมนุษย์ด้วย ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของผู้คน กับการตอบสนองต่อพระดำรัสนั้นที่จะอาสาสืบพระศาสนาบนแผ่นดินไทยของเรานี้ ความสัมพันธ์เนี่ยแหละครับ จะต้องเอามาอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยให้ได้เลย ผมเข้าใจว่าการจะเล่าเรื่องความสัมพันธ์อันเนี้ย ซึ่งมีมานานแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี ให้อยู่ในหนังไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ แต่ผมเชื่อว่าพวกเราคนไทยเนี่ย เรามีคนเก่งเยอะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อมือว่าเราทำได้ ถ้าเรารับโครงการนี้ทำนะครับ จะมีคนที่ทำเรื่องนี้ได้จริงๆ ผมเชื่อมั่นเลยฮะ ความเป็นชาติ ศาสน์ กษัตริย์ แน่นอนครับ เป็นเรื่องสมัยใหม่ เป็นเรื่องที่เพิ่งมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้ แต่ตามลักษณะนิสัยของพวกเราคนไทยนะครับ อะไรที่มันใหม่จริงๆ ใหม่ถอดด้ามเลย และไม่เข้ากันเลยกับวัฒนธรรมวิถีชีวิตรากเหง้าของพวกเราคนไทยเนี่ยนะครับ พวกเราสามารถใช้วิธีเรียกยังไงดี ดื้อเงียบ ดื้อตาใส ฟังไปอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะ แต่มันไม่มีอะไรตอบสนองไง ลักษณะนิสัยเราเนี่ยเป็นอย่างนี้เรารู้ๆกันครับ ถ้าเรื่องของชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เป็นเรื่องใหม่ถอดด้ามที่ไม่อยู่ในวิถีชีวิตของเราเลยนะครับ พูดให้ตายเราก็จะดื้อเงียบ ดื้อตาใสอ่ะ คือมันจะไม่มีผลกระทบอะไรเลยกับชีวิต แต่เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันอยู่ในเหมือนอยู่ในเส้นเลือด อยู่ในสายเลือด อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของความเป็นคนไทยของเราเลย ถ้าใครมาแตะเรื่องพวกนี้ในเชิงที่ลบหลู่ดูถูก คนไทยเราเดือดปุดเลยนะครับ มันเป็นภาพสะท้อนอยู่แล้วว่า เรื่องนี้อยู่ในหัวใจของพวกเราอยู่แล้ว ทั้งประเด็นต่อมาในเรื่องจากเรื่องของการที่เรามีตำนานเยอะแยะมากมาย เราจะต้องช่วยกันคัดเลือกตำนานเหล่านั้น และเราก็จะต้องดูในมิติของความสัมพันธ์ของผู้คนกับความเป็นชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เอาความสัมพันธ์เนี้ย มันลงมาอยู่ใน ในหนังของเราเรื่องนี้ให้ได้ ทั้งหมดเนี่ย มันสื่อมันสื่อเรื่องเดียวกันหมดเลยนะครับ คือความที่เราแต่ละคนและประเทศชาติบ้านเมืองนี้ รวมจิตรวมใจมีหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันว่า เราตั้งใจ จะสืบพระพุทธศาสนาของพระองค์บนแผ่นดินไทยของเรานี้ นี่เป็นอีก อาจจะเรียกว่าเป็นธีม ธีมใหญ่ๆอีกธีมหนึ่ง ที่จะต้องอยู่ในหนังของเรา เป็นเรื่องที่อยู่ในวิถีชีวิตของพวกเราคนไทยอยู่แล้วด้วย วันนี้ขอพูดเรื่องนี้ไว้สั้นๆประมาณประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ